เครื่องแสดงออกของกฐินก็คือ สตึงสะดึง คำว่ากฐินแปลว่าสะดึงขึงผ้าตัดอัฐบริขาร สบงจีวรสังฆาติ ที่พวกเราน้อมนำมาซึ่ง ตกลงท่ามกลางสงฆ์ เราถวายพระเลยเราถวายพระแล้วก็พ่อเป็นพิธีได้ถวายละมา ละเอาละพ่อละเอาขึ้นไป ได้รับแล้วก็ดีแล้วคณะสงฆ์ได้รับแล้ว <coughs> อะไรส่วนบริวารกฐินท่านอย่ามาประเคนสามวันก็ไม่จบ <coughs> ลาภ ตกลงในท่ามกลางสงฆ์ คณะสงฆ์ถึงว่ามาตกลงกันตะกี้นี้ เรียกว่าอปโรกรรม องค์ที่หนึ่งก็ เกริ่นนำ ว่าสิ่งเหล่านี้ตกลงมาท่ามกลางสงฆ์ ใครหนอจะเป็นผู้ที่มีความสามารถที่จะรับ ท่านก็กล่าวถึงเรื่องความเป็นจริงครั้งพุทธกาลนี้เป็นเรื่องยากมากกว่าจะได้มาผ้าแต่ละชิ้นแต่ละชิ้น ต้อง ท่านที่ท่านกล่าวในพระคัมภีร์ที่เขียนไว้ น่าอเนจอนาถมากกว่าที่จะมาเป็นวัดวาอาวาสกว่าที่จะมาเป็นศาสน ทายาท ศาสนทายาทคือพระลูกพระหลานที่นั่งสลอนกันอยู่เวลานี้ เกิดจากรุ่นปู่ย่าตายายพ่อแม่สืบทอดกันมา สองพันห้าร้อย หกร้อย ปี กว่าจะได้มาผ้าแต่ละชิ้นแต่ละผืนแต่ละ เครื่องใช้ไม้สอยเครื่องปกปิดอวัยวะที่น่าละอายเพราะพระก็คือลูกชาวบ้าน อวัยวะที่น่าละอายแต่ วิญญาณญาตที่พระองค์ท่านอนุญาตก็คือสบงจีวรสังฆาติ แล้วมาเพิ่มเป็นอังสะผ้าอาบน้ำเข้ามาเป็นบริขารโจร นั่นแหละกว่าจะได้มาแต่ละครั้งแต่ละคราวต้องลงป่าช้าบังสกุลจีวรังนิสายปปัชชาที่อุปชาสอนตั้งแต่ครั้งบรรพชาอุปสมบท เป็นเรื่องยากแต่ก่อนมาต่อมาก็กลายเป็นข้าบดีจีวรเพราะยุคสมัยความเจริญศิวิไลของความโลกโลกมันเจริญมีการถักทอมีการทอผ้าโรงทอผ้าตั้งขึ้นมา ห้าปีไม่ทอผ้าซะเลยผ้าก็ไม่อดอยากจากโลกมนุษย์เป็นขนาดนั้นละทุกวันนี้ แต่โรงทอเครื่องจักรก็ต้องกระตุกอยู่ทุกวินาที เครื่องทอต้องได้กระตุกต้องได้ทำงานทุกวินาทีไม่เคยมีกะเช้าสายบ่ายค่ำทำงานอยู่ตลอดเวลาเพราะระบบเศรษฐกิจ ระบบเศรษฐกิจต้องขับเคลื่อนไปด้วยการทำงาน แต่ผ้านั้นไม่ได้อดอยากแม้แต่ผ้าของพระก็ไม่ได้ลงป่าช้าไม่ได้ไปชักบังสุกุลเหมือนเมื่อก่อน ก็กลายเป็นข้าวบดียิ่งกว่านั้นก็ยังมีกองพระเนินเทินทึกเวลานี้ออกมาจากน้ำใสใจจริงออกมาจากความเลื่อมใสศรัทธามาเป็นปัจจัยทายทานก็คือผ้ากฐิน นั่นแหละคณะสงฆ์ถึงว่าตกลงกันแล้วก็ ก็เกิดความอังขา เกิดความกังขาและสงสัยในใครหนอที่จะเป็นผู้รับซึ่งผ้าพระกฐินในวันนี้คราวนี้ นั่นแหละองค์แรกท่านเกริ่นนำอย่างนั้นคร่าวๆสรุปองค์ที่สองท่านก็ว่าเข้าไปอีกน่าสมควรแก่องค์นั้นไหม นี่เนี่ยองค์นั้นน่าจะน่าจะมีความเหมาะสม น่าจะเป็นความเหมาะสมแล้วก็พเดียงสงขึ้นมาจนกระทั่งว่าองค์ที่สามองค์ที่สี่ตกลงกันเป็นมั่นเป็นหมอว่าท่านชนะโตจะเป็นผู้มีเป็นพระเถระรัตตัญญูท่านมีความสามารถที่จะทรง ทำให้กิจการงานกฐินนี้สำเร็จรุ่ร่วงไปตามวิทยานุญาต นั่นคณะสงฆ์อุปโลกกรรมกฐินนี้ย่นย่นย่อๆก็คือประมาณนั้น นั่นจากนั้นคือมีการสวดยติจตุรกรรมกฐินธารกิจจะสำเร็จไปด้วยคณะคำสงฆ์ พระห้าองค์ขึ้นไปสามารถที่จะรับกฐินเป็นสังฆกฐินจากนั้นก็เป็นบริวารกฐินได้เต็มอยู่เวลานี้ ยิ่งกว่านั้นยังมีปัจจัยทายทานที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรียกว่าบริวารกฐิน ทุกอย่างทุกอย่างแม้แต่พวกเราเองก็เป็นองค์ประกอบของการทำงานก็คือกิจการงานกฐิน น้อมนำมาซึ่งเปิดจิตเปิดใจจิตใจจะเป็นภาชนะรองรับซึ่งกองบุญกุศล วัตถุสิ่งเหล่านี้เป็นแค่วัตถุทานเป็นปัจจัยทายทานมีปฏิคาหกมีทายก ทายกปฏิคาหกทายทานสามสิ่งนี้มาประกอบกันกลายเป็นความเลิศเลอ จากนั้นก็พระอานิสงส์ที่จะพึงได้รับ ได้รับพระอานิสงส์คณะศรัทธาญาติโยมก็ได้แล้วซึ่งอานิสงส์ของการทำกฐินยิ่งกว่านั้นพระได้รับการกฐินกฐินการการกฐินจากผ้ากฐินวันนี้ ถ้าท่านกรานกฐินเสร็จจากกรานกฐินแล้วจะได้รับพระอานิสงส์จากนั้นอย่างนั้นอย่างที่ว่ามาอย่างเช่นฉันคณะโพธอย่างเช่นเก็บผ้าสองผืนเก็บผืนหนึ่งไว้ที่ ปลอดภัย แต่คณะปฏิบัติพระ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านพาดำเนินมาท่านก็ไม่ได้ถือเอาเป็นสาระท่านเคยปฏิบัติอย่างไรก็จะปฏิบัติอย่างนั้นก็เคยรักษาอย่างไรก็จะรักษาอย่างนั้นไม่ได้มายุ่งเหยิงวุ่นวายเอาเรียกว่าพระในสองเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่อง ของฆราวาสญาติโยมพระเจ้าพระสงฆ์ปฏิบัติจนเป็นปกติวิสัย เป็นปกติวิสัยของท่านก็คือเคยถือผ้าสามผืนก็ถือผ้าสามผืน ในการร่วมราตรีราตรีการจะเป็นปกติวิสัยในการสังขารคณะโพธก็ไม่จำเป็นเพราะทุกวันนี้ปัจจัยทายทานข้าวปลาอาหารวินปาตะอย่างเมื่อเช้านี้กี่บาทล้นปากเหลือคอท่วมปากท่วมคอล้นเหลือไปทางฆราวาสญาติโยมผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง นั่นแหละลักษณะของคำว่าบุญกุศลจนถึงกลายการงานบุญไปกี่บุญกี่บุญตั้งแต่วันออกพรรษาวันวันแรกตั้งแต่ เพ็ญวันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนั่นเป็นวันภาวนาออกพรรษาจากนั้นค่ำหนึ่งเริ่มตั้งแต่วันค่ำหนึ่งมาจนถึงวันวันเพ็ญเดือนสิบสองเป็นเขตกฐินสามเดือนเดือนสามเดือนวัสการจากนั้นมาเดือนที่สี่คือคือหลังจาก จำพรรษาสามเดือนแล้วเดือนที่สี่นั่นก็คืออีกเดือนหนึ่งหลังจากนั้นมีกิจการงานบุญ จะ มากจะน้อยจะไกลจะใกล้พวกเรายังอุตส่าห์พยายาม ถอดสังขารออกมาจากบ้านช่องหอหอออกมาเพื่อกิจการงานบุญวันนี้เวลานี้มาใกล้มาไกลมาจากจตุรทิศทั้งคณะสงฆ์ทั้งคณะศรัทธาญาติโยม เป็นที่น่าอัศจรรย์เป็นที่น่า ภูมิใจพอใจใครเห็นก็เกิดความเชื่อความมั่นใจว่าศาสนานี้จะจีรังยั่งยืนไปชั่วกาลนาน ตามวัตถุประสงค์พระประสงค์ของพระบรมศาสดาพระองค์ท่านประกาศศาสนาพระองค์ท่านสั่งสมบุญญาธิการสร้างบารมีมาเสียสงขายแสนมหาการสำหรับสมณโคดมโคตมโคต เรียกว่าสักยะ เรียกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ประกาศศาสนาประกาศศาสนาประกาศธรรม ประกาศเหมือนเรือใหญ่ยานญาติธรรมญาตายานพาหนะที่นำจิตนำใจนำบุคคลไปสู่ฝั่งโน้นพวกเราติดสอยติดมากี่ภพกี่ชาติกี่กับกี่กันก็อยู่ฝั่งนี้นั่นฝั่งนี้มันมีแต่เกลือกเกลือกกลั้วพัวพันกับเรื่องราวของความทุกข์ทุกข์มากทุกข์น้อยทุกข์เข็นเวียนไปจากภพจากภูมิภพภูมิที่เราพวกเราท่านทั้งหลายเป็นอยู่เวลานี้พวกเราอยู่ฝั่งสมมุติสมมุติคือฝั่งสมมุติ นั่นอาศัยอาศัยเครื่องอาศัยอาศัยเครื่องบอกทางคือประทีปสองทางก็คือพระธรรม พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีท่านท่านสอนเรื่องอะไรสอนเรื่องศรัทธาธรรมวิริยะธรรมอุตสาหธรรมจนท่านกลายเป็นภาคปฏิบัติกลายเป็นผู้บำเพ็ญตนกลายเป็นผู้ปฏิบัติยกจิตยกใจของเจ้าของขึ้นสู่ยานพาหนะก็คือลำเรือเรียกว่าความเฉลียวฉลาดได้ เกิดจากความมุ่งมั่นมุมานะอุตสาห์พยายามศึกษาพวกเราอยู่ในเป็นพวกเสขบุคคลศึกษาสดับตรับฟังศึกษาไม่ใช่เข้าคอร์สอบรมตรงนั้นตรงนี้แค่ไปทำบุญทำทานแต่ละวัดแต่ละวาแต่ละครั้งแต่ละคราวฟังโอวาทคำสอนของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านจะพรรณนาพร่ำสอนสอนเรื่องอะไรสอนเรื่องความวิธีการ ขึ้นเรือวิธีการขึ้นเรือวิธีการอยู่ในเรือด้วยความปลอดภัยอย่า ทำด้วยความโยกเยกโครงเคลงเรือมันจะโครงจะเคลงเรือมันจะไปไม่ถึงฝั่งโน้น เพราะเราต้องการออกจากฝั่งนี้ไปสู่ฝั่งนั้นออกจากฝั่งสมมติไปสู่ฝั่งวิมุตตินั่นแหละลักษณะยวดยานยานพาหนะก็คือกิริยาการของบุญบุญกิริยาวัตถุเหล่านี้ล่ะปัจจัยทายทานเปรียบเป็นปลุดเปรียบดุจดัง ลำเรือเรือจะอยู่รอดปลอดภัยเป็นพาหนะนำจิตนำใจนำพวกเราเข้า ข้ามพ้นฝั่ง ห้วงโอฆกันดารแหล่งโอฆกันดารกันดารมันกันดารทุกเข็นเวียนไปเพราะมีแต่ เรื่องอำนวยความทุกข์ สิ่งที่อำนวยความสุขคืออะไรคือสิ่งที่ว่าพระองค์ท่านพร่ำสอนมาตลอดทุกยุคทุกสมัยทุกพระองค์ต่างมาประกาศสัจธรรม อริยสัจธรรมที่ท่านประกาศความจริงของสิ่งเราอยู่เวลานี้ก็คือทุกขสัจจะทุกขังอริยสัจจังทุกเป็นของจริงอันประเสริฐเพราะประเสริฐตรงที่ว่าไม่เลือกยากดีมีจนฐานะเพศวัยทุกคนล้วนแล้วแต่ประสบพบเห็นเรื่องเดียวกันก็คือเรื่องความทุกข์ทุกข์เพราะความบกพร่องมันบกพร่องเติมเสริมเติมแต่งเท่าไรกินวันนี้ไม่กี่อึดใจไม่กี่นาทีไม่กี่ชั่วโมงก็จะหิวหิวแล้วก็ต้องได้บริโภคดื่มกินหิวอะไรหิวข้าวปลาอาหารต้องดื่มกินอะไรดื่มกินข้าวปลาอาหารมันก็อิ่มท้องอิ่มท้องก็พออยู่รอดปลอดภัยแต่จิตใจนั้นไม่สามารถที่จะมา บริโภคปัจจัยทายทานอย่างหยาบๆอาหารเป็นก้อนๆอาหารเป็นคำๆเรียกว่ากาวลิงกาลาหาร กาวลิงกาลาหารเป็นอาหารสำหรับธาตุขันธ์เป็นอาหารสำหรับความหยาบๆแต่จิตใจนั้นต้องการอาหารละเอียดยิ่งกว่านั้นก็คือกุศลธรรม กุศลธรรมได้มาจากกิริยาการของการขวนขวายกระตือรือร้น แยกออกจากอกุศลมาเป็นกุศล แยกออกมาจากความชั่วช้าลามกนรกตกเปรตมันไม่ใช่ของดีเราแยกทางออกจากส่วนเหล่านั้นมาเป็นฝั่งของความคุณงามความดีตั้งแต่หิริธรรมโอตตัปปธรรม มีความหวาดผวามีความสะดุ้งกลัวต่อต่อบาปทุจริตมีความสุจริตตั้งแต่กายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตเรียกว่ากุศลกรรมบทบทบาทแห่งการกระทำคุณงามความดีทั้งหลายเหล่านั้นพวกเราท่านทั้งหลายจะ อยู่รอดปลอดจากภัยปลอดจากภัยเพราะอะไรเพราะภัยอันเป็นของธรรมชาติแต่พระองค์ท่านกล่าวเรารับรับรองว่าเมื่อสัตว์โลกทั้งหลายจะปลอดจากภัยเหล่านั้นก็ตรงที่ว่ามีความเลื่อมใสศรัทธา ศรัทธาต่อยวดยานพาหนะก็คือบุญกุศลกิริยาวัตถุแห่ง พาหนะที่จะพาเราไปสู่ฝั่งโน้นฝั่งฟากฝั่งโน้น มันอยู่ไกลแค่ไหนอยู่ไกลเช่นกระทั่งทิ้งพวกเราทิ้งอัตตาอัตตาตัวตน ทิ้งอัตตาอัตตาตัวตนไว้ฝั่งนี้เหลือแต่ความสำรอกออกทิฏฐิมานะสำรอกออกข้าวปลาอาหารแก้วแหวนเงินทองรัตนชาติสมบัติพัสถานอันเป็นสมมุติทิ้งไว้ฝั่งนี้เราจะเล็ดลอดปลอดจากภัยเราต้องปลดเปลื้องปลงวางปล่อยวางออกจากความยึดมั่นถือมั่น เหลือแต่ความบริสุทธิ์ผุดพองเหลือแต่ความบริสุทธิ์พุทโธตามเสด็จพระองค์ท่านไป นั่นแหละเราจะเข้าเฝ้าพระองค์ท่านกวักมือเรียกพ่อแม่ครูอาจารย์กวักมือเรียกมานี่มานี่ เอหิปัสสิโกโอปนิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิวิญญูชนรู้เฉพาะตนเราก็สามารถที่จะพัฒนาการเจ้าของการเป็นวิญญูชน เป็นวิญญูชนเป็นชนผู้รู้ผู้ฉลาดปราดเปรื่องจากความโง่เขลาปัญญาอยู่ลานี้กลายเป็นความเฉลียวฉลาดเพราะมีเสขบุคคลมีความเฉลียวฉลาดจากไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญาเป็นสมบัติของเราเริ่มตั้งแต่สมาทานจากนั้นก็มารีบเร่งขนขวายประพฤติปฏิบัติปฏิบัติอะไรปฏิบัติกายวาจาจิตของเจ้าของให้เป็นความเฉลียวฉลาดชำระชะล้างมลทินออกจากใจจิตใจของเราจะเบาจิตใจของเราจะเป็นความเป็นอิสระเป็นไทยสุขโตไม่ต้องไป ซื้อหาแลกเปลี่ยนมาจากที่ไหน สมบัติเข้าของแก้วแหวนเงินทองยังมีห้างร้านร้านค้าเขาค้าขายขายสมบัติวัตถุสมบัติเหล่านี้ทำมาค้าขายได้แต่พระธรรมนั้นไม่มีห้างร้านไม่มีบริษัทห้างร้านใดทำมาค้าขายเรื่องของธรรมเริ่มตั้งแต่ศีลธรรมสมาธิธรรมปัญญาธรรมถึงวิมุตติธรรมทุกคนมีสิทธิ์ได้แต่ต้องบำเพ็ญตนประพฤติปฏิบัติเรียกว่าธรรมานุธรรมปฏิปติธรรมย่อมให้ผลสำหรับผู้ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมะในชั้นนั้นๆโดยไม่ต้องสงสัย นั่นแหละ จากนี้ก็จะอนุโมทนาแล้ว พูดรวดเดียวจบ ใครแข็งแรงก็ถือขันน้ำมนต์ไปพรมน้ำมนต์ได้ ให้พอแล้วจะชยันโตอะไรอะไรก็อะไรเรียกเพื่อพร้อม เออยอดกฐินว่าไงยอดกฐินมีคนนับไหม เออ คงไม่ได้นับนั่นแหละ ไม่ได้นับก็เอาคร่าวๆก็แล้วกัน ยอดกฐินก็คงคร่าวๆมีไหมมีพอประมาณไหมทุกกองพวกกรรมกองในการ ผมไม่รู้เรื่องหรอกไม่ได้บอกไว้ช่างเถอะ เท่าไรก็เท่านั้นล่ะ ก็คงประมาณ เกือบ สี่ล้านน่ะประมาณสามล้านกว่า คุณแม่อรวรรณก็ถวายล้านเอ็ดเมื่อวานนี่ ดอกเตอร์ นั่นแหละลืม นั่งอยู่นี่ เออ คุณแม่ถวายล้านเอ็ด โยมดอกเตอร์อรนงก็ถวายสองล้าน ที่เข้าบัญชีก็ประมาณสามสี่แสน ประมาณสี่ห้าแสนก็ประมาณนั้นแหละอยู่กองบริการของเราเท่าไหร่ก็เท่านั้นล่ะ เออ มันอยู่ในนี้ล่ะ ไม่ไปไหนหรอก สิ่งที่หลวงพ่อจะทำยิ่งกว่ายิ่งกว่าพวกเราคาดยิ่งกว่าพวกเราคิด นั่นแหละคือพูดไว้แล้ว อาทิตย์ที่แล้วนี่ก็ให้เครื่อง เรียนเครื่องอุปกรณ์การเรียนการสอนสำหรับโรงเรียนก็สี่แสนกว่า ก็ถวายส่วนนั้นส่วนนี้จากนั้นก็ยังมี ประมาณอีกสัก ไม่กี่เดือนนี่ ให้ทางโรงพยาบาลอำเภอประทายตรัสเตรียมความพร้อมเราจะเอาเครื่องกรอง ไตเครื่องฟอกไตมาไว้ให้สักประมาณ ก็พูดกับลูกหลานก็คงประมาณสักพอเหมาะพอดีคงเป็นสิบแปดเครื่อง ทั้งน้ำ อาร์ โอ อีกสองล้านกว่าบาทก็คงประมาณสิบล้านสิบล้านกว่า คงประมาณสักสี่ห้าเดือนนี่ให้เตรียมความพร้อมที่จะได้ มอบให้ลงทางโรงพยาบาล นั่นแหละสิ่งที่หลวงพ่อจะทำยิ่งกว่านั้นก็ยังมีอีกโปรเจกต์อยู่ในใจนี่ อืมอย่าเพิ่งตายเด้อหลวงพ่อหลวงพ่อสามองค์ตายไม่ได้นะเพราะพันธะที่จะทำ เออไปดูตึกที่ ปักธงชัยตึกเจ็ดชั้นเราก็จะสร้างตึกเจ็ดชั้น ราคากว่าล้านกว่าบาทเฮ้ยร้อยร้อยกว่าล้านไม่ใช่ล้านกว่าบาทราคาร้อยกว่าล้าน ประมาณร้อยห้าสิบล้าน มีเงินสักสองร้อยล้านจะวางศิลาฤกษ์ใคร ล่วงกระเป๋ากันเนอะ ถึงวันนั้นจะพาวางศิลาฤกษ์จะพาสร้าง คงไม่เกินอีกไม่กี่เดือนเนี่ย ตั้งปณิธานไว้ในใจแล้วเดี๋ยวนี้ได้แล้ว พูดให้ลูกหลานฟังได้เลยขาย โง่เจ้าของเหรอ ได้มาแล้วคุณแม่วันนั้นไปวางศิลาฤกษ์คุณแม่เนี่ยเนี่ย จำชื่อไม่ได้อยู่ละ ท่านภาวนาไว้สิบล้าน คุณพ่อชัยยุทธก็ภาวนาไว้ห้าสิบล้านและเครื่องมือฟอกไตอีกต่างหากกันไว้งั้นนะ บอกลูกสาวบอกดรขวัญเครื่องฟอกไตต่างหากนะขวัญว่างั้น นั่นแหละให้ให้ห้าสิบล้านแล้วยังไม่แล้วยังให้เครื่องฟอกไตต่างหากอีกห้าเครื่อง แต่ห้องเรามันห้าเครื่องไม่พอเราจะเอาสิบแปดเครื่องเขาเนี่ยเดือดร้อนแล้วเขาเนี่ย เอาละอนุโมทนาก่อน